หวัดดีครับมื้อนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด เมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ นี่คือตลาดนัดโคกระบือบ้านกุดหว้าตำบลกุดหว้าอำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อืม เอาใกล้ๆนะครับของห้อยดูน อืม ชึบ เหลือแม่ใดล่ะครับ
แล้วแม่นี่ค่ะ
แม่นี่นะ <coughs> สมบูรณ์ตัวสันนี่ไง ลูกจักโตแล้วครับนี่
ลูกตัวหนึ่งค่ะ
ลูก โอ้ลูกตัวเดียว
ท้องค่ะ
ตัวหนึ่งแล้วอันที่สองบนในท้อง
ได้ท้องตัวที่สอง
ฮะ
ได้ท้องตัวที่สอง
โอ้ ได้ลูกมาตัวหนึ่งนะครับอันที่สองจะไป จักเดือนแล้ว
ประมาณเขาเจ็ดเดือนค่ะ
โอ้ เจ็ดเดือนเนาะ สูงเท่าใดละร้อย
ร้อยสี่สิบห้า
สี่สิบห้าบวก ขาเพิ่นก็ดีเหมือนเนาะ
ดีเบิดค่ะ
หางก็ยาวอยู่ด้วยครับแม่นี่เอาเป็นตะเลี่ยงครับ เป็นตะเลี่ยงอยู่นี่ครับเอาให้ลูกดีเด้อ ให้ลูกมาแล้วตัวหนึ่งนะครับ อันที่สองนี่เจ็ดแล้วเจ็ดแล้วนะครับนี่เอาสอบถามได้ สอบถามได้เป็นเต้าหู้เนาะ เป็นเต้าหู้เป็นตะเชียงแข้งขา
ค่ะแข้งขาดี
<coughs> บ่มีตำหนิได้ครับเด้อ รูปได้ค้ำได้เป็นตาเลี่ยงครับ ใหญ่ได้แม่นี่เด้อร้อยสี่สิบห้านี่ถือว่าสูง ร้อยสี่สิบห้าสูงนะครับอ่างทองครับใหญ่นะครับลึกๆทั้งใต้ก็เห็นอยู่ครับเอา นี่แหละครับแม่นี่แหละก็ห้อยดูเด้อแม่แรก ราคาเท่าไหร่แล้วครับ
เปิดไว้สองหมื่นหกค่ะ
โอ้สองหมื่นหกกับห้าร้อยเนาะ เอาเอาไปเลี้ยงนะครับเด้อสองหมื่นหกกับห้าร้อย อันนั้นแม่นบ่
ขายแล้วค่ะ
โอ้อันนี้ขายไปเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
ขายไปสองหมื่นหกค่ะ
โอ้สองหมื่นหกเนาะแม่ใหญ่เนาะ บ้านนี้เหลือ คอรอแคแล ใส่คอรอแคแลใส่
สามตัวนี่ค่ะ
โอ้สามตัวนี่
แม่เบิดค่ะ
ตัวแม่ทั้งหมดคอรอแคแลนี่ ตัวขาวๆนั่นได้ลูกไหมจักตัวขาวๆนี่
กสิตัวนี้ตัวที่สามค่ะ
โอ้นี่ลูกเพิ่นบ่นี่
ค่ะลูกเพิ่น
อ๋อนี่แม่เพิ่นนี่
ลูกเพิ่น
อันนี้ลูกเพิ่นนี่ อันนี้ก็ลูกเพิ่น
ค่ะ แม่นค่ะ
อันนี้เป็นตัวที่สองบ่ตัวนี้ อันนี้เป็นตัวที่สาม แม่น้อยๆนี่ได้ลูกสามแล้วบ่เลย บ่ห่างหน่อย แม่น้อยๆลูกสามแล้วบ่เนี่ย โอ้เพิ่นให้ลูกดี <laughs> ให้สีแดงดีเนาะพูดน่ะลูกตัวที่สามเด้อนี่ตัวเมีย อันนี้ตัวที่สองกับตัวเมีย เบิ่งกันนะแม่เพิ่นก็ให้ลูกดีแท้เด้อ ฮะ
ตอนแรกมันได้เมียแล้วค่ะ
โอ้ตัวผู้ตัวแรกเป็นตัวผู้ ได้เมียแล้ว <laughs> เหลือแต่สองสาว แม่นี่ล่ะนี่ ให้ลูกดีเนาะ งวดไทยนี่เนาะ อืมเอาให้ลูกดี <laughs> นี่ บัดนี้ไปยังไงไปถึงสามบ่
ไปทั้งสามค่ะ
อืมสามแม่ลูก
ค่ะ
คอกนี่แหละ
พวกนี่ละหมื่น
เท่าใดแล้วครับสามแม่ลูก
เปิดไว้หมื่นเจ็ดพันค่ะ
สามตัวนี่ สามแม่ลูก
เติบ ค่ะ
อืมสามแม่ลูกอันโซเมียได้ลูกคนสองตัวนี่ ลูกแรกเป็นตัวผู้ ออก ไปเอาเมียแล้วย้ายครอบครัวไปแล้ว <laughs> เหลือตัวนี้เหลือแต่ผู้สาว อืมเอา เหลือแต่ผู้สาว สามตัวนี่หมื่นเจ็ด
ค่ะ
กันอยากได้ตัวเดียวตัวหนังนี่กะ
ตัวนี้ก็หกพันห้าค่ะ
โอ้ตัวนี้หกพันห้าแยกที่เก่านี่หกพันห้า
ค่ะ อันนี้ก็ สิบหกสิบเอ็ดค่ะ
โอ้สิบเอ็ดแม่กับลูกนี่ เอาหมดเท่านี้มือนี่ <laughs> เบอร์โทรครับ
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
เจ็ดสี่เก้า
เจ็ดสี่เก้า
สี่เก้าหนึ่งศูนย์ค่ะ
สี่เก้าหนึ่งศูนย์ เอาเอาไปเลี้ยงเด้อห้อยดูน
ค่ะ
ห้อยดูนห้อยดูน หน้าขาม ห้อยดูนข้ากินบักทุดินอยู่ โทษย่ำใดก็ได้คือเก่า ย่ำนอนหลับนี่บ่ได้ <laughs> ห่างดูนเข้าห่างหน่อย ห้อยเตร่
ขาย
<laughs> เอาโทรมาเบอร์นี้ละ ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณหลายๆครับครับ แม่ลูกใหญ่ๆนี่ของเฮาบ่ อืมครับของเฮาอยู่
แม่นครับ
อืม
ปัญหา
โอ้ ลูกตัวผู้ต่อกันอยู่บ่เด้อ
ต่ออยู่
อ๋อต่อกันอยู่
ได้บ่
อืม บ่ได้ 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 บ่ได้
ไปแป้สองพันเด้อ
อืม บ่หลุด
ไว้หูยาวก็ห้องเอาหลายเนาะ
รอดอีกบ่ได้เลย อืม ได้กันอยู่บ่บ่นี่กันบ่ได้ผมทายเด้
ท้ายเลยครับท้ายเลย
ทายเลย แม่บอกไงนี่นะ ลูกตัวผู้ ลูกที่สองบ่ครับนี่ โอ้ตัวที่สองเพิ่นเนาะ ใหญ่ๆนี่เนาะ แม่ร้อยห้าสิบพุ่นละเนาะ ร้อยห้าสิบพุ่นละร้อยห้าสิบบวก ใหญ่ได้โค้งสร้างใหญ่เด้อบือลึงก็ได้นมหางยาวเนาะ อันนี้ตัวที่สองเนาะ อ๋อลูกโอ้เอื้อยขายไปแล้ว เหลือแต่น้องเพิ่นเป็นตัวผู้ อืมเอาแม่กับลูก ลูกตัวที่สองนะครับเด้อหูกระทบครับแม่ แม่เป็นหูกระทบนี่ครับอันนี้ลูกเพิ่นได้เป็นตัวผู้ เป็นตัวผู้สูงร้อยห้าสิบบวก นะครับถือว่าใหญ่ครับแม่นี่ นะครับ ออกไกลๆก่อนบ่นี่ ไกลๆดีสิเมื่อเด้อบอกใหญ่ ขาตำนี้บ่มีครับเหยียดเหยียดตรงตรงใหญ่ๆบือลึงยาวๆ สูงสูง ราคาเท่าไหร่หรอครับ ราคา สามหมื่นทวนทวน ฮะ เท่าไหร่ก็ สามหมื่นซื่อ สามหมื่นซื่อ สามหมื่น เท่านี้บ่ครับบ่ เท่านี้บ่ เบอร์โทรครับ ศูนย์เก้าแปด หนึ่งเจ็ดศูนย์ ฮะ หัวห้องบ่ได้ยินมาเลย โอ้สองหกสองสี่ อืมสี่ตัวสุดท้ายสองหกสองสี่ สามหมื่น ต่อกันได้อยู่สามหมื่นเนี่ย ต่อได้อยู่ดอกค่ารถค่าเรือ อืมเอานี่กำลังมาต่อ <laughs> พ่อยังก่อนนี่
พอเสีย
พ่อเศษจากอำเภอ
คนท้องเขานี่ละ
โพนทองเหลดพ่อเศษ จากอำเภอโพนทองเหลดขอบคุณหลายๆเลยครับ นายห้อยโหมอยู่ เอา ได้ยังมาเมื่อนี่
นั่นแหละชุดเดียวกัน
โอ้ชุดเดียวกัน ชุดเดียวกัน
ชุดเดียวกันนั่นแหละ
ชุดเดียวกันนั่นแหละ ห้อยแม็กจูงัวไปใส่น้อบัดนี้ แบงกัดห้อยแม็กแบงกัด เอาห้อยแม็กเอางัวขึ้นรถอยู่ ห้อยบอย ใส่แล้วครับ
เดียวต้องการยังตัวเดียว
โอ้เหลือตัวเดียว
ได้ขายอยู่หกเจ็ดตัวอยู่ครับ
ขายดีเป็นให้
พอได้ขายถือ
ขายหกเจ็ดตัวเอาขายถือ
ว่ายก็ขายสิบกว่าตัวอยู่
โอ้มื้อนี้นะ
เมื่อวานนี่ครับก็ได้
โอ้เริ่มเปรี้ยววัน ตัวใดแม่นี่ลงโค้งลงโค้งนี่นี่ เอาบ่แม่นของเฮาบ่
ผมยังการ
โอ้โอ้นี่บ่ แบงกัดนี่นะ
ครับ
โอ้แม่สาวแม่สาว แบงกัดดำๆนี่ สาวน้อยเนาะ ท่านพ่อปีแล้วไป
ฮอดแล้วล่ะใกล้สิฮอดฮอดแล้วล่ะ
ประมาณปีนี่แล้วเนาะปีนิดๆปีนี้เป็นแบ่งกันเนาะ เม็ดเศร้าขึ้นบ่
ประมาณเมตรสาวได้อยู่ครับเมตรสาว
เม็ดเศร้านี่ได้เนาะ
เศร้าเอ็ดเศร้าสองได้อยู่
ประมาณจัก ส้นปีนี่ละเพิ่นคือเสียงดีแต่เดี๋ยวนี้
เป็นฮอดแม่นะ
ขึ้นฮอดโอ้โอ้แยกแม่เพิ่น
ครับแยกโครงมา
โอ้คือคือฮอดแม่ คือฮอดแม่เท่าใดราคาครับ
ผมห้องไว้หมื่นเอ็ดครับเพิ่นให้หมื่นหนึงว่าสิว่าสิตกลงขายให้เพิ่นอยู่นี่แต่เพิ่นสิเอา
หมื่นเอ็ดเด้อ แบงกัด แบงกัดแม่สาวหมื่นเอ็ดครับ ห้องหาแม่อยู่หมดแล้วบ่
หมดละครับหมดละ
อันนี้บ่แม่นบ่
โมแมนแม็กกี้เอาเว้นเสียต้องเอาเว้นเสีย
เอา เอาเบอร์โทรครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
เก้าสามแปด
เก้าสามแปด
แปดสองศูนย์สอง
แปดสองศูนย์สอง แบ่งกัดแยกแม่จากแม่มาเด้อเด้อเด้อหมื่นเอ็ดเนาะ
ครับครับ
โทรมาหาห้อยบอย
ครับครับ
บ้านกุดวานี่แหละครับ
มันกินอาหารดีเยอะ
มื้อใดก็บุญบังไฟเพิ่นน่ะ
ผมกำลังเห็นบังไฟครับเดี๋ยวนี้
เออมื้อใดล่ะวันที่เท่าใดล่ะ
สิบเจ็ดสิบแปด
สิบเจ็ดสิบแปดพฤษภา
ปีนี้ก็ได้สิบล้าน
โอ้บังไฟสิบล้านสามบัง
สามบัง ครับเพชรสิบล้าน กับบังแสน
อืม ค่ายยังก่อน
ผมสิบล้านอยู่น้ำสีสังแดง
โอ้สีสังแดงเนาะ อันนี้ห้อยบ่อยเด้อบังไฟนำมาเบิ่งบังไฟได้ครับเด้อสิบเจ็ด
ครับ บ่ได้ซื้องัวหลายเฮ็ดบังไฟเดี๋ยวนี้แม่
โอ้ บ่ได้หางัวหลายค่ายเฮ็ดบังไฟ
ป้าเฮ็ดบังไฟเลย
เอาขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณหลายๆ ห้อยแม็กบ่ อืม อืม กำลังต่อกัน กำลังต่อกันอยู่ อืม อืมต่อกันอยู่ครับ คนต่อกันอยู่ร้อยแปด เอาไปเป็นคู่เลย <laughs> เอาไปเป็นคู่รถเนี่ย
ส่งเลยเด้อ เอาเลย
อ๋อตัวใหญ่ของแพ
สองหมื่น
ฮะ ใหญ่ๆนี่ของผู้ใดนี่ บางใหญ่นี่
เนี่ยเออ เฮ้ยได้หายแต่ก็จะมาเออก็ได้มีก็ได้ก็ได้
ของไฟห่างบ่อยนี่
ได้หายเหรอ
ห้อยน้องของไฟบางใหญ่นี่
เอาเงินมา
นี่บ่ครับบ่ บักใหญ่นี่บ่ บ่ของเฮาบ่
แม่นแม่นแม่น
ว่าโธ่
บ่คนบ่เพชรหรอก
เอามาฮะ
เอามาขายเนื้อ
บักใหญ่ๆนี่นะ
เออ
เท่าใดใหญ่ๆนี่
คือความสามหมื่นนึงเนี่ยมองขาย
บักใหญ่นี่นะ เพิ่นได้ลูกมาจากตัวนี่
สามตัว
โอ้ลูกสามตัว เมตรเจ็ดสิบพุ่นแล้วเนาะ
แล้ว
เมตรเจ็ดสิบได้ลูกมาสามตัวหางยาวๆ ขาเหยียด
ทับข้าอยู่
ฮะ
ทับข้าอยู่อ่ะ
โอ้ตัวที่สี่นี่ อันที่สี่จะไปแล้ว จักเดือนอันที่สี่นี่ บักใหญ่เลย โอ้ใหญ่ได้แม่ลูกสามพูดอ่ะ ตั้งแต่นะครับบักใหญ่เลยร้อยเจ็ดสิบครับเพราะว่าถ่วมหัวผม หางกันยาวผมสูงร้อยเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด งัวนี่ถ่วมหัวผมหมดละ นะครับประเมินแล้วนะครับพ้นถ่วมหัว ร้อยเจ็ดสิบบักใหญ่ลูกมันสามตัวเด้ออันที่สี่จะไปแล้ว สามหมื่นบ่ สามหมื่นบ่
สามหมื่น
เท่าไหร่ก็
ขายสาม
โอ้มองขายนี่สามหมื่น โอ้ห้องสามสิบห้าแต่ว่าขายสามหมื่นบอกเลย <laughs> เอานี่สามหมื่นห้าเด้อ แต่ว่าขายสามหมื่น เบอร์ ตัวเดียวนี่เนาะ ตัวเดียวนี่บ่ เบอร์โทรเลยครับ มีว่าผู้ได้เบอร์โทรอยู่นี่ ห้าคนละมองคนละทีบ จำบ่ได้เลยบ่เบอร์โทร อยู่บ้านใดแล้วครับ
ไปเอาเบอร์โทรน้ำห้อยดูก็ได้ล่ะ
โอ้ห้อยดูนเนาะ เดี๋ยวผมไปเอาเบอร์โทรน้ำห่างดูนด้วยตัวใหญ่ๆนี่เนาะ เบิ่งเอาเบอร์โทรสามหมื่นนะครับนี่เด้อ ผมเอาเบอร์โทร
สลามโคตรหนึ่งก็ไม่ได้
หางโดน ตัวใหญ่ๆนั่นเมื่อกี้นี่เพิ่นหวังว่าเอาเบอร์โทรอยู่นี่
ป้าเราลงเท่าไหร่สิบ่เอาเบอร์โทรผมเย็น
สามหมื่นห้าแต่ว่าขายสามหมื่นแล้วว่ะ
โอ้ เดี๋ยวเบอร์โทรนำผม
เออ
ก็เบอร์เก้าละศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
เจ็ดสี่เก้า
เจ็ดสี่เก้า
สี่เก้าหนึ่งศูนย์
สี่เก้าหนึ่งศูนย์
ครับผม
เราว่าเราบ่มีเบอร์ ไปเอาน้องห่างดูนเราว่า
บ่ได้แล้วจำเบอร์โทรแล้วบ่ได้
บ่ เราที่เราห้องสามหมื่นห้าแต่ว่าเราที่ขายสามหมื่นแล้วว่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อ ตัวใหญ่ๆได้อครับอยากได้โทรมาหาห่างดูน
เลี้ยงนั่นละ
อืมตัวเหลืองๆบักใหญ่ร้อยเจ็ดสิบนั่น มาหาห่างดูน
ขาย
เออ เบิ่งกันนะเบิ่งอ่ะ พ่อใหญ่แก้วพ่อใหญ่ดอนใช่เหรอ ตัวนี้บ่ หมอนี่แม่นบ่นี่ คือกันนี่
ลูกมันไปไหน ลูกมันเนี่ย ฮะ เลี้ยงแม่นเท่าไหร่
โอ้ อืม สิบหกห้า ยายแก้วตัวนี้เท่าไหร่ยายแก้วนี่ โอ้ตัวนี้เจ็ดพัน ตัวนี้เด้อ สิบหกห้าร้อยได้ลูกมาจากตัวยายแก้ว โอ้ได้สองตัว เม็ด สี่สิบห้าสิบพุ่นละเนาะเม็ดสี่สิบห้าพุ่นละ ได้ลูกมาสองตัว แม่นหยังเราทางพุ่น อืม ขาเพิ่นดีเนาะ สิบหกห้าร้อย เออหมดเท่านี้มื้อนี่ โอ้ขาวขาวนี่บ่
ไม่มาเลยเขาโง่รถตูนะ
ขาวขาวนี่เนาะ
เอาใช้เจ้าของเรา
ขาวขาว
คืนเด้อ คืนเด้อหักค่าคืนเด้อนี่เด้อ
แม่ขาวขาว ยายแก้วได้ลูกมาจากตัวนี่ บ่ได้ลูกมาจากตัวยาวๆนี่ โอ้ลูกตัวหนึ่ง โอ้อันที่สองจักเดือน อืม เม็ดสี่สิบ ยาวๆเม็ดสี่สิบลูกมาตัวหนึ่ง
เอาตอนตอนแล้วคืนให้จะได้จังเงิน
อันที่สองจะไปแล้วแข้งขาดี ตำนี้โบมี สองหมื่นเอ็ด โอ้มีหาร้อยน้ำเศร้าเอ็ดหาร้อย อืม มันแพง
มันเออมันมันไม่มัน
อืม เศร้าเอ็ดหาร้อย
ห้าร้อย
ได้ลูกตัวหนึ่ง
ลูกตัวหนึ่ง
อันที่สองจะไป
ลูกสอง
แข้งขาดีตำนี้โบมี
บอมี
มาไปเลี้ยงแน่
ครับครับ
สองหมื่นเอ็ดหาร้อย
ห้าร้อย
ตัวนี้หมื่นหกห้าร้อย
สิบหกห้าร้อยอันนั้น
หมอนั่นเจ็ดพัน
เจ็ดพัน
เบอร์โทรครับ
เบอร์โล มันกระดอนพอดีศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์หกหนึ่ง
จำบ่ได้เลย
รถศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสี่ศูนย์สี่
หนึ่งสี่ศูนย์สี่
พ่อใหญ่ดอน
พ่อใหญ่ดอน พ่อใหญ่ดอนพ่อใหญ่แก้วนี่ละ
นั่นละ
อืมโทรมาบ้านสมป้อย
กุดกอกกุดกอก
โอ้กุดกอกเนาะ
โอ้ยพ่อเห็นผมเลย
เออเพิ่นกำลังเอางัวขึ้นรถอยู่ มาทางพี่ก่อน แม่นห้องเฮาบ่แม่ลูก
บ่ครับ
บ่ ห้องผู้ใดแล้วบัดนี้
จังว่าเด้อ
นางอยู่อูพุ่นบ่ ทางพุ่นมีบ่ของเฮาแถวนี้
บ่มีครับ
ไม่มี
ครับ
ไม่มีเลย
มาหาเบิ่งคือกัน
โอ้มาหาเบิ่งคือกัน มาหาดูเหมือนกัน ฮะเจ้าของอยู่ไสเนาะบัดนี้หาเจ้าของอยู่ได้เดี๋ยวนี้ ของเฮาบ่มื้อนี่ โมแมนเจ้าของไปใส่หมด เจ้าของไปใส่หมด แม่ลูกเนี่ยเจ้าของไปใส่ล่ะครับ
จักป่าที่พ่อลูกแม่มันน่ะ
บ่แม่นเจ้าของเด้ ใส่เจ้าของเฮาแม่นอยู่บ่ มาซื้อบ่
แม่นอยู่ค่ะมาซื้อ
โอ้มาซื้อ
แม่เจ้าของแล้วเจอ
จักอยู่ไสแล้วเจ้าของหาบ่เห็นเลย หาเจ้าของบ่เห็น พ่อใหญ่บ้านอยู่ไสงัว
เอ้ยว่าห้างครับ
โอ้ห้างซ้ำใดเลย งัวห้าง ใส่ของห้อยเกษตรบัดนี้ ใส่งัวเฮา ตัวใดแน่บัดนี้
นี่นะครับสอง
โอ้ตัวนี้บ่ โอ้ ตัวเมียเนาะนี่เนาะ
แมนครับ
อืมเพิ่นเป็นอีหยังแบ่งกัดบ่หรือโอ้แบ่งกัดเนาะ
ครับ
ได้ลูกยักโตไปหรือแม่สาว
บ่ได้ถามเขาซะผมก็ได้
แม่สาวนี่ละ
เช้าเนี่ย
แม่สาวเบิ่งแล้ว แข้งขาก็ดีเนาะ ตะเวนกำลังขึ้นเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อเบิ่งก่อนมันตะเวนย้อนแสงผม
ย้อนแสง
อืม
ถ้าพี่ไป
แบงกัดแบงกัดแม่สาวเด้อ นี่แม่สาวแบงกัด สูงประมาณตั้งเมตรสามสิบ ปีกว่าครับเป็นแม่สาวแบงกัดนะครับเด้อนี่ชับสีดำดำ แข้งขาดีตำหนิบ่มีของห้อยเกษตร ราคาเท่าไหร่ครับ
สองหมื่นสามครับผม
โอ้สองหมื่นสามเนาะแม่สาวแบ่งกัดปี ปีกว่าๆสองหมื่นสาม อันนี้แม่นบ่นี่
โตซาโลเล่นี่กับแม่นครับ
โอ้ชาโลเล่ตัวผู้นี่เนาะ
ครับ
ชาโลเล่ตัวผู้
เปิดไว้สองหมื่นห้าพันบาท
โอ้ชาโลเล่ตัวผู้สองหมื่นห้าพันนะครับนี่บักใหญ่ๆนี่แหละ ประมาณจังเมตรสี่สิบขึ้น เมตรสี่สิบบวก สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นห้าพัน อืม
สูงยาวเขาดี
สูงยาวเขาดี ใส่เราอีกบาทนี่แม่นบ่ตัวนี้
บ่บ่
หมดเท่านี้บ่ หมดแล้วบ่
เก้าเก้าห้าร้อย
หมดเท่านี้เนาะ
ครับ
เอาเบอร์โทรครับ
ศูนย์หกห้าครับ
ศูนย์หกห้า
สามห้าสอง
สามห้าสอง
หกห้าห้าสี่
หกห้าห้าสี่
ครับ
ชาโลเล่สองหมื่นห้าแบงกัด
สองหมื่นสามพัน
สองหมื่นสามพัน
ครับผม
เบอร์นี่นะเนาะ
ครับ
ห้อยห้อย
หอยออฟครับ
ห้อยออบเนาะ
ครับผม
ห้อยออบบ้านกุดว่า
ครับ
ห้อยออบบ้านกุดว่า ขอบคุณหลายๆเด้อ
ครับผมขอบคุณครับ
ห้อยน่งอยู่ใส่งัว ห้อยน่ง
มีตัวเดียวแหละซื้อน้ำมันห้อยบอยว่างหัน
โอ้นี่นะ
ครับ
แบ่งกัดนี่นะ
แม่นครับ
แม่สาว ปีกลัวๆนี่ อ๋อ
ซื้อน้ำมันซื้อจากร้านกันมานี่
เออ จะไปเท่าใดละบาดนี้เฮ้า
เออ
ไปเท่าใดละบาด เอากำไรเท่าใดห้อยนุ่งเสียกำไร
กำไร ห้าร้อยหกร้อยก็เอาครับ
ซื้อมาเท่าใดละบาด
ซื้อหมื่นหมื่นหนึ่ง
โอ้ โอ้
ซื้อหมื่นทวนเพิ่นห้องหมื่นพัน
ให้ อืมให้กำไร ขาย
ไล่ได้กำไรขาย
เออเอาโทรมาหาห้อยนุ่งแบ่งกัดแม่สาวเนาะ
ครับ
แม่สาวเนี่ยเอากำลังหาแม่อยู่เพิ่นแยกแม่มาเด้อ
พ่อตรงดีครับ
เอา พ่อตรงดี ห้อยนุ่งขึ้นมือหนึ่ง
ทุนหมื่นหนึ่ง
ให้ให้กำไรนี่ขายโทรมาคุย ตัวเดียวเนาะมือนี่
ครับผม
เบอร์โทรครับ
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
แปดห้าหก
แปดห้าหก
เก้าห้าสี่สอง
เก้าห้าสี่สอง
ครับผม
ซื้อมามือหนึ่ง
ซื้อหมื่นหนึ่ง
ให้กำไรนี่ขาย
ได้กำไรขาย
เออโทรมาหา
ครับ
ห้อยนุ่ง
ครับผม
กุดว่านี่แหละ
อุดว่า
ห้อยนุ่งคนโก้
พ่อได้ว่าน้ำขาว
อืมบ่ได้บอกนำขายตกลงกันง่ายๆครับกับห้อยนุ่งเด้อบ้านกุดว่านี่เอานี่บอกเลยว่าซื้อมาเท่าใดอยากได้เท่าใด
ครับผม
ได้กำไรแล้วขาย
พอจะได้กำไร
อืม ขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม
อืม เอา ว่าท่านกล้าบ่กำลังตัวอยู่ ห้อยห้อยยังก่อนเลย
ห้อยหมู
โอ้ห้อยหมูเนาะ ใหญ่ๆงามๆเลยได้ลูกมาจากโตละ
ในลูก
สองหรือสามสองโตสองเนาะ
สองตัวครับสองครับ เพราะว่างัวใหญ่มัน
หัวใหญ่สีแดงๆทั้งสองหางยาวๆ เบอร์เรื่องใหญ่ๆยาวๆนี่แข้งขา
ผสมแล้ว
โอ้ได้ลูกมาสอง
ครับได้ลูกมาสองตัวแล้วสามในท้อง
สามนี่ จักเดือนสาม จักเดือนแล้ว
อันนี้ผสมไป ได้เดือนกว่าแล้วครับผ่าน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 รอบ
โอ้เดือนกว่าผ่านรอบผ่านรอบเนาะ เอาอันที่สามผ่านรอบเด้อ แข้งขาก็ดี
ขาดี
สำนี้บ่มีเขาก็งาม
เรียบ
เป็นหูกระทบเนาะ
มันอยาก น้อยเนี่ยครับ
เป็นหูกระทบเด้อ แม่หูกระทบบักใหญ่เลยนี่
ร้อยห้าสิบรับประกันร้อยห้าสิบ
โอ้ร้อยห้าสิบสีแดงแดง ลำตัวยาวๆ บ่เหมิดเลยต้องออกไกลๆมันบ่เหมิดมันยาว
ครับ
ราคาเท่าไหร่ล่ะครับ
ราคาเปิดไว้สามหมื่นห้าครับผมต่อรองกันได้อยู่
สามหมื่นห้าคุยกันได้เนาะ สามหมื่นห้าคุยกันได้อืม หมดเท่านี้บ่ครับ อันบักตัวเลขแม่นห้องเฮาบ่นั่น
บัวครับ
โอ้เหลือหมอนี่ เท่าใดหมอนี่
อันนี้ห้องไว้ สองหมื่นสองครับ
สองหมื่นสองอืม
ขอขาเพิ่นบ่อย่างดีปานใดเฮาก็อ่านเนื้อเอาครับ
อืม ขอ
ดีเนื้อ
ขาสิง
ครับ
สองหมื่นสองเนาะ
ครับ
เพิ่นนี่หมอสองหมื่นสอง หมดเท่านี้
ครับผมหมดเท่านี้
อืมหมดเท่านี้เนาะ
ครับ
เอาบัดนี้เบอร์โทรครับ
เบอร์โทรศูนย์หกห้าครับ
ศูนย์หกห้า
สี่ศูนย์สี่
สี่ศูนย์สี่
หกเจ็ดสองเก้าครับผม
หกเจ็ดสองเก้า
ครับ
เอาโทรมาเบอร์นี้ห้อยหมู
ครับห้อยหมูน้องงงครับ
น้องงง
ข้าวห้องนี่ละ
ห้อยหมูพญวีนี่แหละเนาะ
ครับผม
พญวีได้มาบ่หรือน้ำกันนี่แหละ
อ่าน้ำกันครับผมน้ำกันนี่ละ
อ่าเอาขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณหลายๆ พ่อใหญ่วี แม่นของเฮาบ่ครับยืนเบิ่งอยู่นี่ บ่แม่น สั่นหัวเลย โบ ได้หยังมาโบมื้อนี่ โอ้ เดี๋ยวได้โบ อ่ะสิจบคลิปให้ตรงนี้แล้วเอาสัน เอาใส่ตัวใด
อันนี้พ่อแม่ผมแม่ผู้ใหญ่บ้าน
แม่
เป็นแต่นี่หรอกความเป็นง้วนเนี่ยดอก
แม่ผู้ใหญ่บ้าน
จ้า
ใส่ห้องโบ
มันโตน้อยๆนึงมันเป็นตา
ตัวนี้บ่ห้องโบบ่
บ่ของหนูนี่แหละป้า
เอา เท่าใดตัวยาวๆน่ะ
อันนั้นสิบสอง
หมื่นสอง
จ้า
เออ
เตะรักเลย
หมื่นสอง หมื่นสอง ตัวนี้หมื่นสอง ได้ลูกมาตัวหนึ่งบ่
ลูกตัวเดียว
ตัวเดียวหมื่นสองหัวโล
ขายออกไปเมื่อเช้านี่
ขายมือเศร้านี่
จ้าแม่มันเขาก็ว่าผสมนั่นละ
หัวโล้นๆนี่
จ้าก็ว่าผสมแล้ว
เพิ่นคือตีเบอร์ดีแต่
จังว่าซื้อเพิ่นมาแบบนี้
อืม
มันงัวเนี่ยพ่อ
หัวฟาร์มบ่
จังว่า
แม่นล่ะเนาะ
เกิดซื้อเพิ่นมาเนี่ย
โอ้หมื่นสองเนาะ
จ้า
หมื่นสอง หมื่นสองพัน
ได้เดือนกว่าๆนี่ละ
เออ แม่นี่เท่าไหร่ก็
โต
แม่ห้างเท่าไหร่ก็นี่
คงรู้นี่ละพ่อ
เท่าไหร่แล้วแม่ให้นี่ หมื่นเดียว ได้ลูกมา ตัวหนึ่ง
สองตัวแล้ว
โอ้สองตัว เบิ้นก็หูดีเนาะ
หูอยู่
ได้ลูกมาสองตัวหมื่นเดียว
จ้า
หมื่นเดียวนี่หมื่นเดียว แม่เมื่อกี้หมื่นสอง แม่นี่หมื่นเดียว แม่เกสรมันห่างมื่อนี่ <laughs> แต่ว่าไปเลี้ยงได้เลยเนาะ
ก็เลี้ยงได้อยู่แยกลูกมัน
ได้ได้แยกลูกให้ลูกดี
ลูกมันตัวผู้ขายบะมือวันศุกร์น่ะ
ให้ลูกดีได้เลยเนาะ
จ้าลูกมันแขนอ้วนดียัง
อืม หมดเท่านี้เนาะ
จ้ามีสองตัว
เบอร์โทรครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
แปดห้าห้า
แปดห้าห้า
แปดสาม
แปดสาม
จ้า
แม่เกสร
ค่ะ
สนามกีฬากลาง
ค่ะ
อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ เมื่อนี้ถูกๆเด้อแม่เกสรว่าของห้าง
จ้าถูกไปยังถูกไปยัง
ว่าของห้างกับว่าห้างนะเอาเป็นแต่เอาไปเลี้ยงอยู่เพราะว่าให้ลูกดีอยู่
ไอ้ลูกดีอยู่ลูกมันอ้วนดีอยู่ลูกบ่หันเป็นตัวผู้
อืม อืม อ่ะขอบคุณหลายๆครับ
จ้าจ้า หัวก็บ่หลายปานใดมื้อนี้เนาะ
ครับ
พอสงกรานต์แล้วไหม
อืม อ๋อ จบคลิปนี้ไว้ตรงนี้นะครับคลิปแรกเอา หลังสงกรานต์ครับงัวกะเป็นจังซี่แหละครับเอาพี่น้องเบิ่งเอาเด้อทายพี่น้องเบิ่ง ขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ